สวัสดีค่ะ วันศุกร์บ่าย3โมงแบบนี้นะคะ อยู่กับแจมและ Richy Online Market เหมือนเดิมค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่กำลังแปลกใจว่าแจมทำไมถึงมายืนอยู่ตรง MRT สถานีไซม้านะคะ เพราะว่าสถานีไซม้าเนี่ยอยู่ใกล้กับโครงการ ริชพาร์ค เจ้าพระยา at เชิงสะพานพระนั่งเกล้ามากๆเลยค่ะ จากโครงการนะคะเดินมายังสถานีทางออกที่ 2 เพียงแค่ 80 เมตรเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม และการเดินทางนะคะ โดยรถไฟฟ้าเนี่ยสามารถเดินทางไปยังเตาปูนค่ะ เพื่อเชื่อมต่อสายสีน้ำเงินนะคะ เดินทางไปยังรัชดาภิเษกสีลม หรือจะเป็นสามย่านหัวลำโพงได้ค่ะ และในอนาคตนะคะ เราจะมีสายสีชมพูค่ะ เชื่อมต่อตรงศูนย์ราชการนะคะนนทบุรีค่ะ เพื่อไปยังแจ้งวัฒนะ รามอินทราและมีนบุรีค่ะ สำหรับการช้อปปิ้งนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกมากๆค่ะ เพราะสามารถเดินทางไปยังเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ หรือว่าจะเป็นเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ค่ะ เอสพลานาดงามวงวานนะคะ หรือว่าจะเป็น บิ๊กซีรัตนาธิเบศร์ก็ได้ค่ะ และเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะ แจมขออนุญาตแจกของรางวัลค่ะ กับบัตรชมภาพยนตร์ของเมเจอร์ซีนีเพล็กนะคะจำนวน 3 รางวัลค่ะ กติกาก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะคะไลฟ์นี้ค่ะให้เป็นสาธารณะ เราจะสุ่มผู้โชคดีนะคะ หลังจบรายการค่ะ ขออนุญาตสงวนสิทธิ์นะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยได้รับรางวัลกับเราค่ะ และเดี๋ยวแจ่มนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปที่โครงการนะคะเพื่อไปพบกับฝ่ายขายของเราค่ะ ตามแจ่มมาเลยค่ะ และในระหว่างที่เราจะเดินไปที่โครงการนะคะ แจ่มขออนุญาตแนะนำกับแคมเปญ10 เต็ม 10 ราคาดีไม่มียั้งกับ 10 ยูนิตพิเศษในเดือนนี้นะคะ ที่จะทำให้ทุกคนร้องว้าวกันเลยสำหรับลูกค้าที่จองในเดือนนี้ค่ะ เราแถมฟรี iPhone 12 ความจุ 128 กิกะไบต์ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าห้องที่เราคัดมาเนี่ยจะสวยและคุ้มค่าแค่ไหนค่ะ สำหรับวิธีการจองนะคะ ก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงคุณผู้ชมแอดไลน์ @rp2002 เข้ามานะคะ จองเพียง 999 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้แคมเปญนี้สำหรับช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ แล้วเราก็เดินทางกันมาถึงแล้วนะคะ กับโครงการ ริชพาร์ค at เจ้าพระยาค่ะ เพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้นใกล้มากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความพิเศษของโครงการนี้ค่ะ คืออยู่ใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ สามารถมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้แบบจุกๆเลย และตอนนี้ค่ะแจ่มพาทุกคนนะคะ มาพบกับพี่นิชาค่ะ ฝ่ายขายประจำโครงการของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแจม พี่นิชานะคะ ฝ่ายขายโครงการ ริชพาร์คแอทเจ้าพระยาค่ะ
พี่นิชาครับโครงการของเรามีความพิเศษตรงไหนบ้างคะ
จุดเด่นของโครงการเราเลยนะคะน้องแจมจะเป็นคอนโด high-rise สูง 33 ชั้นค่ะหน้ากว้างที่จะเป็นส่วนสำคัญของโครงการที่เป็นตัวไฮไลท์คือหน้ากว้าง 7.6 เมตรค่ะ มีความสะดวกสบายและกว้างขวางมาก อันนี้จะเป็นตัวแบบ B นะคะ โครงการของเรามี 635 ยูนิตค่ะน้องแจม
ค่ะ
มีทั้งหมด 3 แบบ จะเป็น Type A 32 ตารางเมตร one bed นะคะ แบบที่
ค่ะ
2 จะเป็น Type B 30 ตารางเมตร และแบบที่ 3 ของเราจะเป็น Type C ค่ะน้องแจม
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่จะพาน้องแจมขึ้นไปดูส่วนกลางนะคะ
ได้ค่ะพี่นิชา
บริเวณชั้นด้านบน เดี๋ยวเราไปกันเลยไหมคะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางกันเลยค่ะพี่นิชา ไปค่ะ และก่อนที่เราจะไปชมส่วนกลางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ให้เป็นสาธารณะค่ะ เราจะสุ่มผู้โชคดีจำนวน 3 ท่านนะคะ หลังจบรายการเพื่อแจกบัตรชมภาพยนตร์ของ Major Cineplex ค่ะ สามารถดูได้ทุกเรื่องทุกรอบทุกสาขาเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ
น้องแจมเราก็มาถึงกันแล้วนะคะสำหรับพื้นที่ส่วนกลางของเรานะคะ
ค่ะพี่นิชา อันนี้ก็คือเราจะมี
โซนแรกเลยค่ะอันนี้จะเป็นโซน
โซนแรกค่ะ
kids zone สำหรับเด็กๆ เด็กๆชอบมากเลยเสาร์อาทิตย์เด็กๆก็จะมาเล่นรวมตัวรวมกลุ่มกันตรงนี้ค่ะ เป็นกิจกรรมนั่งเล่นวาดการ์ตูนระบายสีอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เป็น kids zone สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่ไม่มีเวลาไปห้าง และไม่ต้องไปเสียเงินนะคะ น้องแจมอันนี้มีที่นี่เลยใช่ค่ะ
แล้วก็คือ เล่นที่นี่ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางด้วยใช่ไหมคะพี่นิ่ชา
ใช ค่ะ ไม่ต้องไปเบียดกับคนใช่ไหมคะ มีพื้นที่ในโซน kids zone ของเราสำหรับลูกๆแล้วก็เล่นได้สบายเลยค่ะ
อันนี้ก็คือน้องๆเขาจะมาเล่นทุกเสาร์อาทิตย์เลยใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์อะค่ะน้องแจมที่เป็นวันหยุดนะคะ ส่วนใหญ่วันธรรมดาเด็กๆก็จะไปเรียนหนังสือ จะมีก็เป็นช่วงตอนเย็นนิดหน่อยใช่ค่ะ
ตอนเย็นใช่ไหมคะ แล้วถัดมาเราจะเจอเป็นฟิตเนสเลยใช่ไหมคะ
จะเป็นเครื่องเล่นเครื่องออกกำลังกายค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นลู่วิ่งนะคะ มีทั้งหมด 8 เครื่องนะคะ ด้านในก็จะเป็นพวกดัมเบลเครื่องออกกำลังกาย
อ๋อ
น้องแจมสังเกตสิคะว่าเราออกกำลังกายเนี่ยออกปุ๊บเราได้เห็นวิวแม่น้ำคง
ค่ะ ก็คือเราออกกำลังกายอยู่ก็จะมองวิวไปด้วยใช่ไหมคะ แล้วจะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเห็นจะแอบเห็นเป็นสะพานพระราม8 ด้านนู้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ฟินสุดๆไหมคะ
ฟินมากค่ะ ถ้ายิ่งตอนแบบตามตอนเย็นใช่ไหมคะพี่นิชา
อากาศดีมาก พระอาทิตย์กำลังขึ้นสลัวสลัว
อันนี้เราก็มีเครื่องเล่นให้ทั้งเป็นแบบออกกำลังกายธรรมดากับเป็น weight training ด้านในใช่ไหมคะ
ใช่ weight training จะอยู่ด้านในค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านในกัน จะเป็นเรื่องเครื่อง
ได้ค่ะ
weight training อันนี้นะคะ
อันนี้คือเขาก็จะแบ่งเป็นแยกโซนให้ใช่ไหมคะพี่นิชา
แยกโซนค่ะแบ่งเป็น 2 โซน weight training กับลู่วิ่งค่ะ แต่นี้ก็จะมีดัมเบลไซส์ทุกขนาดนะคะสำหรับทั้งหญิงและชาย อันนี้เช่นกันก็เห็นโค้งวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันค่ะ
เห็นวิวเหมือนกัน ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ ดีมากๆเลยค่ะพี่นิชา
ใช่ค่ะ ได้ทั้งสุขภาพแล้วได้ทั้งกับความฟินนะคะ
ก็คือเป็น
บรรยากาศ
บรรยากาศอารมณ์สุนทรีเนาะเล่นแบบออกกำลังกายไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ครบครันทุกอย่างที่ริชพาร์คแอทเจ้าพระยาเลยค่ะ
ดีมากๆเลยค่ะพี่นิชา แล้วต่อไปพี่นิชาจะไปพาแจ่มไปดูอะไรบ้างคะเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะพาแจ่มไปดูสระว่ายน้ำนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสระว่ายน้ำของเราก็จะมี2สระ ด้านนี้จะเป็นสระเด็กเล็กนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้สำหรับค่ะ
ก็คือ ให้น้องๆเนาะมาเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เด็กเล็กๆ3ขวบ2ขวบ5ขวบสำหรับ baby ก็ได้ค่ะ เขาก็จะมาเล่นกิจกรรมตรงนี้ เพราะมันจะเป็นไซส์หน้ากว้าง5เมตรนะคะ
อืม
ตื้นๆกันอันตรายใช่ค่ะ
ตื้นๆไม่ลึกเนาะ ค่ะ แล้วก็เป็นด้านนี้ข้างๆกันเลย
ด้านนี้สำหรับน้องแจ่มเลยค่ะ จะเป็นสระผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะ
เมตร20เราสามารถว่ายไปกลับได้
ว่ายไปกลับได้เลยใช่ไหมคะ
ระบบน้ำเกลือด้วยค่ะ ผิวน้องแจ่มไม่เสียด้วย พี่บอกทั้งออกกำลังกายหุ่นดีผิวยังสวยอีกต่างหาก
ก็ถือว่าสุดยอดมากค่ะพี่นิชา เห็นแล้วอยากจองเลย
ต้องจองแล้ว แต่อย่าพึ่งยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมอีกโซนหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนออกกำลังกายอีกโซนหนึ่งที่สาวๆ ก็จะชอบเป็นพิเศษมากๆค่ะ
อืม ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเดินถึงโซนนั้นเราก็จะเจอพวกเก้าอี้ใช่ไหมคะพี่นิชาแบบไว้นั่ง
ใช่เป็นมุมพักผ่อนค่ะ เล่นมือถือฟังเพลง
อืม
แต่ถ้าแอบเห็นด้านซ้าย น้องแจ่มจะสังเกตว่าสถานีรถไฟฟ้า
เราก็จะมองเห็นสถานี
เห็นสถานีด้วยค่ะ
ก็ถึงอย่างที่บอกก็คือเพราะของเราใกล้มากมองเห็นตัวสถานีเลย
ใช่ ใช่คือซื้อโครงการริชพาร์คแอทเจ้าพระยานะคะ ได้ทั้งสถานีรถไฟฟ้าใกล้เพียง 80 เมตร แล้วก็บรรยากาศโค้งวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งไม่มีที่ไหนได้เหมือนเราที่นี่เลยค่ะ
ก็คือซื้อหนึ่งได้ถึงสองเนาะ
ใช่ ซื้อ1แถม1เป็น2ค่ะ
สุดยอดมากๆค่ะพี่นิชา และนี่เดี๋ยวเราจะเป็นด้านหน้าใช่ไหมคะพี่นิชาที่จะเป็นตรงจุด
ใช่ จุดตรงโซนสนามหญ้าค่ะไอ้ตรงเนี้ยเราจะสามารถนำผ้ามาปูเล่นโยคะนะคะ
เป็น อืม
หรือว่าซ้อมกิจกรรม
อืม
ซ้อมเต้นแอโรบิกอะไรเงี้ยค่ะ
มันจะเป็นหญ้าเทียมใช่ไหมคะตรงนี้
ได้ หญ้าเทียมค่ะ ไม่เปื้อนไม่แฉะนะคะ อันนี้สามารถปูนั่งได้สบาย
อ๋อ
ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นมุมพักผ่อนนะคะ ดูหนังสือ
อืม
ทำงานวันเบาๆสบายๆในวันหยุดอะค่ะน้องแจ๋ม
อันนี้คือออกกำลังกายได้สบายนะคะพี่นิชาเพราะว่าลมคือโฟลว์ดีมากไม่ร้อนเลย
โฟดีมากค่ะ ลมเราหมุน 360 องศาเลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนสังเกตได้ว่ามันจะรู้สึกสบายเย็นเนาะไม่อึดอัด
ใช่เย็นไม่อึดอัดไม่ร้อนด้วย
ใช่ค่ะ
ต่อให้ตอนกลางวันนี่ตอนกลางวันบ่ายสามกว่าๆเนาะของเรา
ยังไม่ร้อนเลยนะปกติถ้าเป็นที่อื่นจะร้อนไหมคะน้องแจ๋ม
ยังไม่ร้อนเลย ร้อนมากค่ะอันนี้คือลมพัด ตลอดเวลาเลย
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าโครงการเราอะติดแม่น้ำไหมคะ แม่น้ำเจ้าพระยา
อืม ทำให้ลมมัน ไหลเวียนเนาะโฟลว์ดีแต่ตรงนี้จะเป็น
ตลอดเวลาเรียกว่าฟินสุดๆ มุมนี้นอนเอนกายได้สบายเลยค่ะน้องแจมดูหนังสือ
ก็คือ อ่านหนังสือแล้วหรือจะมองเป็นวิวเป็นสะพานพระนั่งเกล้าหรือแล้วก็พระราม8ด้วย
ใช่ สภาพระรามแปดอีกต่างหาก ใช่ค่ะ
สุดยอดมากๆเลยค่ะพี่นิชา
ฟินสุดๆเลยค่ะพี่ว่าน้องแจมต้องจองพี่สักสองห้องละ
โอ้โหสองห้องเลยเหรอคะพี่นิชา
ใช่ค่ะ
งั้นถ้าพูดถึงพวกห้องอย่างเงี้ยค่ะวันนี้พี่นิชาจะพาแจมไปดูเป็น ห้องตัวอย่างค่ะ
ห้องตัวอย่างของเราจะมี 3 แบบนะคะ น้องแจ่มก็จะมี A B C D A เนี่ยก็จะเป็นแบบ
ก็คือ
32 ตารางเมตร ส่วน B ก็จะเป็นแบบ 30 ตารางเมตร ส่วน C อันนี้จะเล็กหน่อย
ค่ะ
28 ตารางเมตรนะคะ แต่ขนาดห้องทั้งหมดเรามี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น แถมเรายังมีห้องครัวให้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมห้องตัวอย่างกันเลยไหมคะพี่นิชา
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะโอเคงั้นไปเลยค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจโครงการ Rich Park at เจ้าพระยาของเราค่ะกับแคมเปญ10 เต็ม 10 ราคาดีไม่มียั้งนะคะกับ 10 ห้องพิเศษที่เราคัดมาให้แบบสุดๆเลยทั้งราคาและทำเลสามารถ add ไลน์กันได้นะคะที่ @rp2002 ค่ะและทำตามขั้นตอนดังนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังไม่ตัดสินใจนะคะก็อยากให้ดูห้องตัวอย่างของเราก่อนเนาะพี่นิชา
ใช่ค่ะ ใจเย็นๆสักนิดนึง พบกับห้องตัวอย่างทั้ง3 type ของเราก่อนนะคะ
ก็คือถ้าสนใจดูห้องตัวอย่างแล้วสนใจอยากจะมา walk in ก็คือมาได้เลยเนาะ
มาได้เลยทุกวันค่ะ ออฟฟิศสำนักงานขายริชพาร์คแอทเจ้าพระยาเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะ วันนักขัตฤกษ์ก็ไม่หยุดค่ะเสาร์อาทิตย์ก็มาได้เลยค่ะพาลูกพาหลานพาที่บ้านมาชมได้เลยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็อันนี้ห้องแรกที่เรามาดูพี่นิชาเป็นขนาดเท่าไหร่คะ
อันนี้จะเป็นขนาด 28 ตารางเมตรนะคะ เราเรียกแบบ Type C นะคะหน้ากว้าง
ค่ะ
3.8 3.8 เมตรค่ะ
3.8 เมตรก็คือเข้ามาถึงปุ๊บเราจะเห็นเป็นครัวเลยใช่ไหมคะ
ชุดครัวค่ะ ชุดครัวตัวนี้พี่ให้ทั้งหมดนะคะน้องแจมน้องแจมไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลยนะคะ
ก็คือให้เป็นเคาน์เตอร์
ใช่เคาน์เตอร์ sink แล้วก็ตู้ด้านล่างด้านบน
ตู้ด้านบนใช่ไหมคะ ก็ถือว่าให้มาครบ
กว้างนะคะ ครบครัน
แล้วก็ใช้งานได้
น้องสังเกตด้านในใช้งานได้จริงค่ะ สามารถใส่จานชามช้อนได้เรียบร้อยเลยค่ะ ถัดมาด้านขวามือ
จะเป็นห้องน้ำใช่ไหมคะพี่นิชา
ใช่ค่ะ ห้องน้ำของพี่ก็จะแยกส่วนเปียกแห้งนะคะ น้องแจมดูเคาน์เตอร์
ค่ะ
sink ล้างหน้าของพี่นะ
มันก็คือจะเป็นแบบใหญ่เลยสามารถวางพวกเครื่องสำอางวาง
เยอะไหมคะ
ถือว่าเครื่องสำอางครึ่งนึงแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์
แยกไปเลยของแฟนเราครึ่งหนึ่งของตัวเราเองครึ่งหนึ่งไม่ทะเลาะกันนะคะ
ใช่ค่ะ แถมเป็นอันนี้คือเป็นแบบ
เป็นฉากกั้นค่ะแยกส่วนเปียกแห้งเลยค่ะ
เป็นฉากกั้นให้เลยใช่ไหมคะ
น้องแจมค่ะ
ก็คือเหมาะสำหรับใครที่ไม่ชอบเนาะว่าอาบน้ำแล้วแบบ
เชอแฉะไงคะ
กระเด็น ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น
ห้องรับแขกจะเป็น living room เล็กๆสำหรับดูหนังฟังเพลงอะนะคะ นั่งได้ทั้งสองท่าน ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นห้องทำงานสังเกตโต๊ะทำงานที่พี่ให้นะคะ คือเราสามารถดึงขึ้น
ขึ้นได้เลย
กรณีสมาชิกมาที่บ้านมาคุณพ่อคุณแม่เพื่อนมาหา
เผื่อเพื่อนมาหา
ถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็สามารถเอาลงได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวด้วยแล้วก็โต๊ะทำงานด้วย
ใช่ทำงานก็ได้ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นทางห้องนอนนี่คือจะเป็นกระจก
ก็เราจะแยกส่วนไว้ให้เลย
ให้ แยกให้
เป็นสัดส่วนว่าด้านขวามือจะเป็นห้องนอนด้านในสุดนะคะ
ค่ะ
มองว่าแคบไม่แคบนะคะ หน้าแคบแต่ว่าความยาว
ความลึกใช่ไหมคะ
ลึกมากใช่ค่ะ ใส่เตียงได้ถึง 5 เมตร เอ้ย 5 ฟุตค่ะ
5 ฟุต
ไม่ใช่ 5 เมตร 5 ฟุตค่ะ
ก็คือเราก็ยังจะมีค่ะเป็นเตียง5ฟุตใช่ไหมคะแล้วยังจะมี
ส่วน
พื้นที่เหลือเนาะพี่นิชา
แต่งหน้าได้ด้วย
แต่งหน้าได้ด้วยแล้วคือปกติถ้าเป็นบางที่ก็จะทางเดินแคบๆเนาะแต่นี้คือเดินได้สบายเลย
ใช่ค่ะไม่สามารถเดินได้รอบอันนี้เราเดินได้โดยรอบเลยค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นที่สำหรับbuilt-in ตู้เสื้อผ้าเนาะ
อันนี้คือเราสามารถทำเป็นตกแต่ง built-in ได้ หรือว่าเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็จะมีที่ index ที่อะไรค่ะ เยอะแยะ
ก็คือตามที่เป็นของลูกค้า
ชอบเลยค่ะ
ชอบเลยใช่ไหมคะและนี้ก็เป็นกระจกเราอ่ะก็คือ take view ได้ด้วยใช่ไหมคะ
เวลาเรานอนเราสามารถมองบรรยากาศแบบฟินสุดๆ อันนี้เป็นวิวเมืองนะคะ บางใหญ่ราชพฤกษ์ค่ะ
ก็คือยามตอนกลางคืนน้องก็มองไปข้างนอกได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะพี่นิชา
บรรยากาศดีมากๆค่ะน้องแจม
ค่ะแล้วเป็นห้องแล้วห้องต่อไปล่ะคะพี่นิชา
ห้องต่อไปจะเป็นแบบ Type B นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ
อืม ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองเปิดประตูออกไป อึ๊ช นะคะพี่นิชาเราก็จะไปดูเป็นห้องต่อไปเนาะ
Type B ระหว่างทางเดินน้องแจ่มสังเกตว่าระหว่างทางเดินห้องของเราอะค่ะฟลอร์หนึ่งจะมี 25 ห้องนะคะ ทางเดินก็จะสว่างมาก
อืม
ฝั่งหนึ่งจะมี 10 ห้องนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง10 ห้องก็จะเป็นวิวเมือง แล้วก็วิวแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อคือแบ่งเลยก็คือฝั่งนี้เป็นวิวเมืองอันนี้เป็นวิวแม่น้ำ
ใช่แบ่งโซนใช่ค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาใช่ค่ะ
พี่นิชาคะไอ้นอกจากชั้นส่วนกลางของเราเมื่อกี้จะมีชั้นอื่นอีกไหมคะ
ยังมีชั้น 33 อีกค่ะ จะเป็นแบบ sky lounge เราสามารถจะไปนั่งจ็อกกิ้งนะคะ
อืม
วิ่งหรือว่าไปนั่งทำงานนะคะ ดูหนังสือฟังเพลงทำได้หมดเลยค่ะ
ก็คือชมวิวข้างบนได้ด้วย
ใช่ค่ะได้วิว
ก็คือมันจะมองเป็นน่าจะเป็นวิว360องศาเลยเนาะ
ถูกต้องค่ะ ฟินสุดๆ ค่ะ relax มากๆเลยค่ะน้องแจมเข้าไปเป็นบรรยากาศแบบว่าอื้อหือ
อืม แล้วเรายิ่งตอนกลางคืนก็จะมองแบบไปดูพระจันทร์อะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่ะพี่นิชาคะเรามาถึงห้อง
อันนี้จะเป็นหน้ากว้าง 5.2 จะเป็นแบบ Type B ค่ะ เริ่มต้น
ค่ะ
30 ตารางเมตร
อ๋อแล้วนี่ก็คือพอเข้ามาเราจะเป็นรับแขกเลย
เข้ามาจะเจอรับแขก น้องแจ่มสังเกตว่า ครัวห้องเนี้ยแบบเนี้ยนะคะ เราจะอยู่ด้านในสุดนะคะ
ก็คือเราก็จะเป็นมีฉากกั้นให้
ใช่ เวลาเราทำกับข้าวนะคะ ส่วนใหญ่คนไทยชอบผัดกะเพราแรงๆใช่ไหมคะ อันเนี้ยก็จะไม่เหม็นเลย เพราะว่าจะอยู่ระเบียงพอดี
ก็ มันจะเป็นเหมาะกับท่านใดที่แบบชอบทำอาหารเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำอาหารไปด้วยแล้วก็
ชอบทำหรือเปล่า
หนูก็ชอบบ้างค่ะ
หรือว่า
<laughs> ชอบบ้างแล้วแต่ค่ะแล้วก็จะเป็น
เป็นบางวัน
ทานอาหารอย่างนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือทานทำครบจบในห้องเดียวเลย
อยู่ในห้องเดียวกันใช่ค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะจะเป็นห้องนอน
ห้องนอนของเราห้องนี้นะคะก็ เหมือนกับห้องเมื่อกี้เนาะ
ใช่ค่ะไซส์
ตรงที่แต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่กระจกอันนี้ไม่มีกระจกอันนี้คือจะเป็นทึบเลย
ใช่ อันนี้จะเป็นสัดส่วนคือเป็นส่วนตัวมีประตูปิดเรียบร้อยนะคะ
ส่วนตัวมากกว่า แต่ว่าก็ชอบตรงที่ พื้นที่ด้านข้างก็ยังกว้างเหมือนเดิม
กว้างโดยรอบเหมือนเดิมใช่ค่ะ
วางเป็น
ก็คือผู้หญิงสามารถแต่งตัววางเครื่องสำอางแล้วก็ชุดครัวเอ้ยตู้เสื้อผ้าค่ะไม่ใช่ชุดครัวตู้เสื้อผ้า
แล้วก็มีตู้ เสื้ อผ้าตรงนี้ได้เลย
นะคะ สามารถใส่เสื้อผ้าได้ มองไปก็จะเป็นเห็นวิวอีกนะคะเหมือนกัน
อันนี้จะเป็นวิว
ราชพฤกษ์บางใหญ่เหมือนกันค่ะ
เมืองเหมือนกันเหมือนห้องเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะพี่นิชาเราไปดูเป็นห้องต่อไปกันก่อน อ๋อห้องน้ำเรามีห้องน้ำ
ใช่ถัดไปของเราจะเป็นห้องน้ำห้องน้ำของเราก็เหมือนกัน
เหมือนเดิมใช่ไหมคะก็คือจะเป็นมีแยก
ค่ะ สัดส่วนเลยส่วนเปียกแห้งเช่นเดิมค่ะก็จะมีกระจกซิงค์
สัดส่วน แล้วก็ ซิงก์ก็คือซิงค์เป็นแบบใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่ เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะอันนี้จะไปต่อไปเราเป็น
ต่อไปจะเป็นไฮสุดท้าย
สุดท้ายใช่ไหมคะพี่นิชา
ค่ะ อันนี้จะเป็นไฮไลท์เลย จะเป็นแบบใหญ่สุด ซึ่งหน้ากว้างอยู่ 7.6 เมตรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่ใส่เริ่มต้น 32 ตารางเมตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ทุกชั้นทุกห้องจะเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมดเลยค่ะ
อืม อันนี้ก็คือมันจะแบ่งแยกเลยเนาะพี่นิชาแบบเข้ามาก็จะเป็นซ้ายครัวขวาห้องนอนเลยตรงกลาง
ถูกต้องค่ะคือได้ฟังก์ชันที่พิเศษสุดๆ คือมันกว้างมากค่ะ
ใช่มันกว้างมากจริงๆค่ะ
จะไม่อึดอัดเลย
พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นเหมือนเจอเป็น
ห้องรับแข
ห้องรับแขกแล้วก็สามารถดูทีวีแล้วแบบบางที
ก
ดูหนังไปแล้วอยากจะดูวิว
ชมวิวไปด้วยค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้แล้วก็เป็น
ใช่ค่ะ
รถไฟฟ้ามองเห็นรถไฟฟ้าได้อย่างชัดเจนแล้วตัวนี้ก็จะเป็น
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมทำงานมุมนั่งเล่นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สามารถทานข้าวได้
แล้วก็ แต่ว่าที่พิเศษของเราคือ
เก้าอี้ใช่ค่ะสามารถพับเก็บได้เหมือนแบบ
ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ทั้งสองแบบอะค่ะ
โอเคค่ะแล้ว
ถัดไปจะเป็นครัวสังเกตครัว อันนี้จะกว้างมากน้องแสมสังเกตนะคะ
ค่ะ
คือตัวท็อปก็จะเป็นตัวท็อปอย่างดีเลยสีดำ
แล้วว่า ตู้ก็ให้มาเยอะนะคะ
แบบนี้เลยค่ะ ตู้ล่างตู้บนสามารถคุณพ่อคุณแม่มานำอาหารกับข้าวจานชามช้อนเข้ามาได้
อืม ทุกอย่างเก็บตรงนี้ได้เลยแล้วก็เขาก็จะทำเป็นสัดส่วนเนาะพี่นิชา
ค่ะใช่ ใช่แยกมีประตูเปิดปิด
ไว้ป้องกันเวลาเหม็น
แยกส่วน ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีระเบียงให้เล็กๆด้วยนะคะ
ระเบียงกว้าง
สามารถน้องแจมสังเกตว่าเราจะใช้เครื่องซักผ้าคนนี้เราไม่ไปซักที่ส่วนกลางนะคะ มีเป็นส่วนตัวได้เลย
ๆอืม วาง
ใช่ก็จะเป็นสัดส่วนตากผ้าได้ด้วยนะคะ
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องนอนกันดีกว่า
ได้ค่ะเชิญค่ะ
อันนี้พี่นิชาคะห้องนอนนี้ก็จะคือ จะเหมือนกับ แบบเมื่อกี้เนาะก็คือเป็นสัดส่วน
แบบเมื่อกี้ แต่สังเกตนิดนึงว่าจะกว้างกว่า
ค่ะแต่ว่าจะกว้างกว่าใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
จะเห็นตรงด้านข้างตรงกระจก
โดยรอบ
สามารถเดินได้
ได้รอบทั้งสองข้างค่ะน้องแจมก็คือสามารถใส่ชุด built-in เสื้อผ้าได้ใหญ่มากเลยเสื้อผ้าผู้หญิงเยอะอย่างน้องแจมเนี่ยต้องเยอะมากๆใช่ไหมคะ
เสื้อผ้าได้เลย ใช่ค่ะ แล้วก็ยังแบบเดินแล้วก็บางทีนอนแล้วมันจะมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ก็คือมันจะเป็นตัวไฮไลท์ของโครงการเพราะว่าเขาจะเป็นฝั่งวิวแม่น้ำนะคะทุกชั้น
อืมอืม
ของเราเนี่ยมองเห็นแทบ360องศาเลยสังเกตดีๆยิ่งบรรยากาศตอน5โมงเย็นถึง6โมงเย็นเนี่ยฟินสุด
สุดยอดมากๆค่ะคือบางทีตื่นเช้ามาหรือว่าก่อนพระอาทิตย์ตกเย็นเนาะ
ๆใช่ค่ะ
ก็ดูวิวไปด้วยได้
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ดูกันไปทั้งครบทั้งสามแบบแล้วนะคะพี่นิชา
ใช่ค่ะ
และพี่นิชาอยากจะมีอะไรอยากบอกเป็น
สามแบบเป็นไงคะรู้สึก ถูกใจแบบไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ส่วนสำหรับแจมแจมชอบแบบนี้เพราะว่ามันกว้าง
ถ้าท่านผู้ชมสนใจเราต้องทำยังไงกันบ้างคะ
ก็คือสามารถ add ไลน์นะคะ
ค่ะ
@rp2002 ค่ะ ก็คือเข้ามาปรึกษาได้เลย หรือว่าถ้าสนใจจะจองเนี่ย ทางเราอ่ะเดือนนี้เนาะเดือน 10 มีโปรโมชั่นนะคะ
ใช่ค่ะ
10 เต็ม 10 ลดไม่ยั้งแถมฟรี่ด้วยนะคะ
ใช
iPhone 12 ค่ะ ขนาด 128 กิก
ค่ะ
ค่ะพี่นิชา
แล้วอยากเห็นโครงการตัวจริงริชพาร์คแอทเจ้าพระยานะคะ สามารถมาชมโครงการได้ทุกวันทุกเวลานะคะ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ไม่หยุดนะวันขัตฤกษ์นะคะเสาร์อาทิตย์พาครอบครัวมาดูได้นะคะ พบกับนิชาได้ที่ริชพาร์คแอทเจ้าพระยาเลยค่ะ
ก็คือมาเจอพี่ ต่อให้มาวันไหนก็คือจะเจอพี่นิชาแน่นอนทุกวัน
ใช่ค่ะจะอยู่ต้อนรับเสมอค่ะทุกๆวันค่ะ
โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้นะคะ Richy Online Market EP ที่ 8 ของเรานะคะ ก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับอาทิตย์หน้านะคะ เราจะไปโครงการไหน แล้วก็เราจะแจกเป็นของรางวัลอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องแจมค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่นิชา